คุณผู้ชมคะกลับมาที่เรื่องราวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือบิ๊กโจ๊ก
อืม
ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเคยคุยกันไปแล้วว่าหัวกระไดศาลไม่แห้งเลย
ใช่ค่ะ
คือต้นสัปดาห์เนี่ยไปฟ้องใครบ้างไปปปช.ก่อนนะไปฟ้องท่านบิ๊กต่ายนะคะพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปฟ้องท่าน157แล้วก็วันต่อมาไปฟ้องพลตำรวจเอกวินัยทองสองกตร.ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ในข้อหาหมิ่นประมาท
อืม
และท่านก็เอ่ยไปเปลยไว้ว่าเดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้จะมีฟ้องอดีตนายตำรวจอีกคนหนึ่งที่ชอบออกมาเป็นกูรู
อ่าใช
วันนี้ไป่แล้วค่ะไปฟ้องยศพลตำรวจตรี1ท่านนะคะไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่วันนี้ AR เราทำมาบิ๊กโจ๊กฟ้องดะแม้ต้องโดดเดี่ยว
โดดเดี่ยวจริงๆใช่ไหมตอนนี้
คือท่านก็ยอมรับนะ
เออ
ผมโดดเดี่ยวมานานแล้วเดี๋ยวจะให้ไปฟังเสียงท่านบิ๊กโจ๊กนะคะวันนี้เราฝากผู้สื่อข่าวเราไปถามท่านบิ๊กโจ๊กด้วยนะว่าคือท่านไล่ฟ้องทุกคนแบบนี้นะคนที่ฟ้องก็มีทั้งผู้บังคับบัญชาบ้างคนที่มีอำนาจทั้งนั้นเลยอะ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่กลัวหรอว่าเขาจะเดี๋ยวเขาผนึกกำลังกันแล้วกลายเป็นว่าบิ๊กโจ๊กโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวท่านตอบคำถามนี้นะเดี๋ยวให้ไปฟังค่ะอ่ะไปไล่เรียงกันก่อนนะคะที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะวันนี้บิ๊กโจ๊กก็เดินทางไปนะคะในช่วงบ่ายไม่ถึง1ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณผู้ชม
อืม
ท่านก็เดินทางไปยื่นฟ้องร้องนะคะในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะกับพลตำรวจตรีท่านหนึ่งนะคะเป็นอดีตนายตำรวจบิ๊กโจ๊กท่านบอกว่าอดีตตำรวจท่านนี้ค่ะมาแสดงความเป็นกูรูนะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดเกิดความสับสนแล้วก็อาจจะทำให้คนเข้าใจบิ๊กโจ๊กผิดด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าวันนี้ที่มาฟ้องเนี่ยหลายคนอาจจะโอ้โหทำไมฟ้องอะไรนักหนาท่านก็บอกว่าท่านก็ทำเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนี่แหละที่ผ่านมาเนี่ยโอเคแหละกูรูเนี่ยอาจจะไปแสดงความเห็นกันหลายครั้งแต่บางคนเนี่ยเขาไม่ฟ้องเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่เจ็บช้ำน้ำใจนะแต่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจแต่ฟ้องไง
ค่ะ อืม
นี่ท่านก็บอกว่าท่านจะฟ้องอะนะคะ พร้อมกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยฝากไปถึงกูรูนะบอกว่าถ้าไม่รู้กฎหมายจริงเนี่ยก็ไม่น่าจะออกมาพูดอะไรเยอะแยะบางคนเนี่ยอายุเยอะแล้วก็ควรจะหยุดให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเข้ามาบ้างแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่า คือการไล่ฟ้องทุกวันนี้เนี่ยนะคะ คือมองเห็นไหมแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ยโอกาสที่ท่านจะได้กลับเข้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกลับเข้าไปนั่งผบ.ตร.เนี่ยนะคะ
อืม
คือท่านบิ๊กโจ๊กท่านก็มองว่า คือส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดหรอกว่าจะได้กลับหรือไม่กลับเนี่ยนะคะคือท่านบอกว่าท่านก็ต่อสู้กันตามกระบวนการตามกฎหมายมาตลอดที่ผ่านมาก็ไม่เคยไปขอร้องใครไม่เคยไปนั่งร้องไห้กับใครด้วยเพื่อที่จะอ้อนวอนขอให้ตัวเองเนี่ยกลับคืนตำแหน่งค่ะ
วันนี้ไงผมสู้ตามหลักกฎหมายถูกไหมครับผมจะได้กลับไม่ได้กลับเนี่ย ผมก็ต้องสู้ตามหลักกฎหมายถูกไหมครับวันนี้ผมไม่ได้ไปขอร้องนายกไปขอร้องใครต่อใครว่าให้มาช่วยผมนะผมไม่ได้ไปร้องไห้นะ ถูกไหมครับ แล้วผมไม่ได้ไปขอร้องใครต่อใครให้มาช่วยผมผมเดินตามหลักกฎหมายก็ เมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็โดนไปสำนักนายกผมก็ไม่ได้ไปขอร้องให้ใครมาช่วยผมผมก็เดินตามหลักกฎหมาย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนจะไปฟ้องร้องใครอีกนั้นนะคะนักข่าวถามแบบนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องนายกแล้วก็จะฟ้องอีก2กูรูซึ่งเป็นอดีตนายตำรวจเหมือนกันค่ะ
น่าจะสัปดาห์หน้านี่แหละ
นักข่าว ใช่คือวันนี้วันศุกร์แล้วไง
ค่ะ
คือจริงๆเราก็ตามเรื่องนี้มาทั้งสัปดาห์เลยคุณผู้ชมค่ะแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยรับรองว่าไม่แผ่วอีกแน่นอนนะคะอย่างที่ปราดบอกเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมบอกบิ๊กโจ๊กไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดไม่กลัวเหรอว่าจะผลักให้ทุกคนเนี่ยนะคะไปเป็นศัตรูแล้วบิ๊กโจ๊กเนี่ยเหลือคนเดียวกลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวไปเลยบิ๊กโจ๊กบอกว่าเอาจริงๆทุกวันนี้ผมก็โดดเดี่ยวอยู่แล้วนะเหมือนกับโต๊ะจีนที่ทุกคนเนี่ยมารุมกินโต๊ะกันไปหมดค่ะ
ไม่ ทุกวันนี้มันก็โดดเดี่ยวอยู่แล้ว นะ เพราะว่าทุกวันนี้ผมมันเหมือนโต๊ะจีนอยู่แล้วก็รวมมันกินโต๊ะจีนอยู่ทุกวันนี้นะทีนี้แต่ว่า มันมีไม่กี่คนหรอกนะครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนนะ คนนอกเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกก็รู้ที่ตำรวจนี่แหละนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าประชาชนเนี่ยเขามองเห็นได้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแรกๆประชาชนเขาก็งงนะแต่วันนี้เขาก็เริ่มมองเห็นได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต่อสู้เนี่ยถ้าผมไม่ต่อสู้ผมก็ต้องกลับบ้านถูกไหมครับเพราะวันนี้มันกระทบสิทธิ์ผมแล้วก็มันทำให้ผมเสียหายเยอะนะครับก็มีแค่นี้
คือหลังจากที่ท่านบอกว่าจะฟ้องนะทั้งท่านนายกนะกูรูที่เป็นอดีตตำรวจอีก2คนเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าคือหลายคนก็นึกย้อนกลับไปเมื่อวันก่อนใช่ไหมคะที่กตรเนี่ยเขามีมติออกมาใช่ไหมคะบอกว่าคำสั่งที่บิ๊กต่ายเนี่ยเซ็นให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยมันเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วคือบิ๊กโจ๊กท่านก็บอกว่าคือไม่เป็นไรหรอกผลจะออกมายังไงก็ตามเดี๋ยวท่านก็ต้องรอผลของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยนะคะหรือว่ากพคตร.คือบอกว่าเนี่ยอันนั้นน่ะจะเป็นบทสรุปแล้วว่าท่านจะได้กลับไหมจะได้อยู่ไหมนะคะทีนี้ท่านก็บอกว่าตอนนี้กพคตรนะคะคือบิ๊กต่ายเนี่ยท่านเขียนคำแก้อุทธรณ์มาแล้ว
อืม อืม ค่ะ
และบิ๊กโจ๊กเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องมีการโต้แย้งกลับไปอีกทีนึง
ใช่ อืม
ท่านก็บอกว่าท่านไม่ยอมเสียสิทธิ์หรอกตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง